คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ อดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง และผู้ก่อตั้งพรรคไทยสร้างไทย สตรีผู้ทรงอิทธิพลและมากประสบการณ์ในเวทีการเมืองไทย เธอเริ่มต้นเส้นทางกว่า 3 ทศวรรษ ในฐานะ สส. กรุงเทพมหานคร และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญในหลายรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ทั้งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย จนกระทั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในยุครัฐบาลไทยรักไทย ที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการผลักดันนโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค อันเป็นตำนาน และต่อด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายและศักยภาพในการบริหารจัดการ หลังวิกฤตการเมือง คุณหญิงสุดารัตน์ยังคงเป็นแกนนำคนสำคัญในพรรคเพื่อไทย โดยดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรค และเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหญิงคนเดียวในการเลือกตั้ง ปี พ.ศ. 2562 และล่าสุดในปี พ.ศ. 2563 เธอได้สร้างหมุดหมายใหม่ด้วยการก่อตั้งพรรคไทยสร้างไทย ตอกย้ำความมุ่งมั่นที่ไม่เคยถดถอยในการสร้างพรรคของประชาชนเพื่อประเทศชาติ ความสามารถในการประสานงานและการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน ทำให้เธอเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง และยังคงเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการเมืองไทย โดยเฉพาะในการเสนอแนวทางใหม่ๆ เพื่ออนาคตที่ดีกว่าของคนไทย